โอเค อ้า โอ้แม่ง
ไอ้ตูดหมึก
ที่ไหนครับเนี่ยสนุกบ้าบออะไรเนี่ยพี่เคพี่เคเอาผมมาที่ไหนเนี่ย จังหวัดอะไรวะเนี่ย
เออ ไม่เองอะพาพี่มาเห็นไหมเนี่ย
อ๋อเหรอ อ๋อไม่พาเดินเข้า
บอกว่าจะไป บอกว่าจะไปรอดอเองก็พาพี่มาที่ไหนเนี่ยโอ้
เฮ้ยมัน มันมันเป็นทางผ่านไงก็เลยแบบอาสาไว้ประมาณนั้นเออพี่เห็นไหมพี่เห็นไหมพี่เห็นนี่ไหม
โอ้แล้วครูฝึกจะเล่นพี่ไหมเนี่ยฮะ
ไม่มันไม่เล่นหรอกพี่กูฝึกแบบเขาจะเขากำลังแบบเพย์กำลังเล่นแบบ
อะไร
พี เอส พี เอส โฟ อ่ะพี่ แบบกับแบบพี่แม่งเล่นกับเขาเลยพี่ เขาแบบจะเตรียมบอกว่าเฮ้ย แบบวิดพื้นแล้วเขาวิดพื้นโอ้กูตาย no
โอ้โหกระจอกนี่ผบเอาแล้วผบเล่นกูแล้วเล่นกูแล้วเล่นกูแล้วผบเล่นกูแล้ว
yo บอกบอก พอบอลเล่นกูแล้ว แล้วพี่บอกพอบอลลูกเสา
เอาแล้วเอาแล้วผบเอาแล้ว
พอบอลลูกเสาไหนวะมันจากเราไม่ได้เอ๊ะทุกคนถ้าผมผมถ้าผมเห็นแบบตาผมมาดิเซอร์เอ๊ะ ตรงนั้นปะเห็นปอนใช้ลูกโป่งแบบตรงนั้นอยู่อะไอตรงเสาไอที่มัน
เอ้ยผบผบผบมาผบมาตายแล้วตายแล้วไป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 แล้ว
แม่งไล่ตาม ไปแล้ววิ่งแล้วตอนนั้นพี่เคโดนโดนไฟแล้วว้าวว้าวว้าวตาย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 มิลซ่าเอา
พี่ฝึกเสือขับดาบมาพี่เก่งเกิน
อืมแบบรอดตัวเก่งออกมานั้นรอดตัวเก่ง
คอยดูเดี๋ยว
โอ้โห นี่สภาพสารศาสตร์วินเทจคลองหลวงของพี่นะโอ้โห พี่ควรแบบบูรณะให้มันแบบดูเท่กว่านี้พี่ เฮ้ย
ครับ
เฮ้ยครับ
ผมจะตกแล้วไปยืนตรงนั้นทำไมโอ้
ล็อกกันเนี่ยล็อกเกอร์เนี่ยล็อกเกอร์คุณเนี่ยล็อกเกอร์คุณอ่าล็อกเกอร์คุณ
มาบอก เอ้ยจะดูอะไรในล็อกเกอร์พี่อีกออกไป
เฮ้ยพี่แอบพี่แอบได้เปล่ามันไม่ได้นะ
ไม่มีอะไรหรอกนะ ไม่มีไม่มีอย่ามาอย่ามา
เฮ้ย ผมไม่เชื่อเฮ้ย
หมอบนะหมอบนะตั้งหมอบนะ
โอ้ สั่งบอก
กระโดดตบสิบที่ปฏิบัติเร็ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วมาทำว่าอะไรกลางทีสายหิมะมันไม่อยู่แล้ว
ๆเจออาจารย์มาเดินผ่านอาจารย์มา
อืมเฮ้ย เฮ้ยด่านแท่งทอง นี่
เอ้ยเราไปดิจะปวดปวดขี้ปวดขี้เอ้ย
เฮ้ยพี่ ปลอดภัยปลอดภัยห้องส้วมปลอดภัย
มามามา ต้องสมบัติภัยใช่ไหม
ห้องส้วมปลอดภัยมากเลยไหม
เอ้ยใหญ่เหมือนกันนะเราอ่ะใหญ่เหมือนกันนะ
โอ้ยแม่งคนแอบคนแอบดูคนรู้คนโรคจิตครับคนโรคจิตโอ้ยเอ้ยพี่เคพี่เคด่านสิเฮ้ย
อ้าวโดนโดนอะไร
พี่พี่ไม่จะตายแล้วว่ะดูสิดูเลือดพี่ดิสภาพ
พี่รอดเชื่อพี่
มัน มันปิด
พี่รอด
มันปิดทางเราพี่เราจะไปยังไง เป็นแบบมิดเลยอะ
ก็เองก็ขึ้นมาข้างบนนี้
อ้าวเหรอโอ้ยฉลาดตายตูเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
ไปปะ
รวยอีกแล้ว
ขณะนี้นะครับโอ้ผ่านนะครับ
อ้าวก็รอด ก็รอดแหละครับพี่ไปพี่ไปพี่ไปฆ่าฆ่าตัวตายพี่พี่ได้เลือดด้วย
ก็รอดอะครับ
ครับ
ไปไปเข้าไปบ้านเอง
บ้านเราเหรอเอ้ยพี่แล้วแบบ
ไป ใช่ใช่
พี่แบบแล้วพี่คิดกับข่าวที่แบบว่าเขาเอาแกนนำไปขังพี่เฮ้ย เอาแกนนำไปขังพี่ด้วย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มัน มันเกิดขึ้น
อุ้ยระเบิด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 เรียบร้อย
ก็ไม่ได้กลัวอะไรนะเออก็ลงลงมาเหอะน่ะ ลูกเห็บลูกเห็บนรกเฮ้ย แหมคือก็แค่ติดไฟป่ะก็แค่มีแบบวงกลมติดไฟป่ะ อ่า อ่าเอาบันไดกูพังแล้วเฮ้ย กางเกงเฮ้ยมีคนรอดอยู่เฮ้ยกางเกงกางเกงก็เท่ ไม่อย่างโก้เลยโอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับพี่อาร์มทุกคนก็พี่เคสหายไปแล้วทุกคนก็ใครตุนนะจ๊ะ พี่เค
สวัสดีครับผม
เห็นไหมคืออาร์มเช้งเฮ้ยช่องพี่แบบยังอยู่ใช่ไหมเนี่ยทำอัดคลิปเลยอัดคลิปเลย
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่ค่อยอยู่เห็นไหมว่าท้องฟ้าเป็นไม่ปลอดโปร่งไม่ต้อนรับพวกเรา ถ้าเป็นแบบ thunder แบบฟ้าผ่าลงมาใส่หัวเปี้ยงแบบหัวแตกอะไรเป็นยังไงพี่ พี่จะถ่ายดิพี่พี่
คาที่
มอดไหมอ่ะแบบมอดไหมไปเลยอ่ะ
เกิด
เราจะดูซิว่าเราจะเกิดภัยพิบัติอะไร เดาถูกด้วย สายฟ้าฟาด
หาที่หลบเลย
ไม่ได้อยากรู้ว่าพี่เคพี่อาร์เราเราเรามาล่าท้าเลยว่าถ้าเกิดมันมันผ่าใส่หัวเราจะเป็นยังไงพี่ อุ้ยอุ้ยเอาโอ้โห โอ้พี่อาร์พี่อาร์พี่อาร์ก็ตายพี่อาร์พี่
ไม่ตายโอ้โอ้คาที่เลย
พี่อาร์ก็ตายกูไม่อยู่แล้ว โอ้ว้าวที่นี่มันช่างสวยงามอะไรขนาดนี้ นี่เรามาตั้งแคมป์ใช่ไหมเนี่ยพี่อาร์ม พี่อาร์แล้วรถเราอยู่ไหนที่พี่อาร์มเดี๋ยวเพิ่งขึ้นไปสิพี่อาร์เราอะไรไม่รู้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นนะพี่สึนามิขึ้นบนพี่เค้กพี่พี่ขึ้นบน วิ่งวิ่ง
พี่พี่อยู่ข้างบนเรียบร้อย
วิ่ง เหรอเอาอยู่เหรอโอ้ยไอ้นี่มันก็น่ามึงจะบังทางที่เฮ้ย วิ่งวิ่งปีนปีนสึนามิมาแล้วสึนามิมาแล้ว วิ่ง โอ้โห สุดยอดทุกคนแม่ so cool มากเลยโคตรเท่เพียงพี่อาร์คิดว่าเรารอดไหม เรา
รอด
รอดเหรอ เพราะว่าพี่เราต้องเราต้องเอียงตามแทงน้ำเพื่อว่าแบบแทงน้ำมันจะเอ็นไปตามที่สึนามิตัดไปพี่ แบบตัดแบบชวบเลยอะเดี๋ยวลอง
ดูดิ
เดี๋ยวดูดูดู
ต้องดู
นี่ตัดดูตัดละ นี่นี่โดดโดดตาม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 แทงอ้าวกูไม่โดดตามอะไรเลยแล้วกูตายแน่โอ้กูไม่ตายเฮ้ยไม่ตาย
ไม่เป็นการ
เออพี่อาร์พี่อาร์ไม่ตายไม่มีใครตายเลยคนอื่นก็ไม่ตายสุดยอดทุกคนไป ภัยพิบัติต่อไปเลยครับ โอเคจังหวะนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันสิว่า นักขับยานอพอลโลสิบเอ็ดที่จะไปสู่ดาวอังคาร รอบนี้นะครับเราจะไปกันที่ดาวอังคาร ไม่ทราบว่าคนขับจะอยู่ได้ไหมเนื่องจากตอนนี้มีฝนกดบ้านระห่ำถล่ม จะรอดไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ลงลงผมไม่อยู่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว นักขับยานอพอลโลแม่งก็สู้ฝนกดไม่ได้เฮ้ยเกือบตายเกือบตาย อีกทีนี้ตายเนี่ยฝนกดโคตรแรง
เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อตาย
ตาย
ไปครับจังหวะนี้ก็ต้องมาทำงานยามเช้าตรู่นะครับ ไม่รู้ว่า อาคารนี้ผมคิดว่านะครับ ผู้จัดการต้องใจดีแน่นอน เนื่องจากที่นี่สร้างจากภาษีประชาชนนะครับเหมือนเรือดำน้ำเลยทุยไม่ใช่ตัวมาแล้วตัวมาแล้วตัวมาแล้วพี่น้องน้องต้องแบบน้องต้องไปกับพี่เข้าใจปะนี่อ้าว <coughs> ไอ้ฝนกดฝนกดนรกอีกแล้ว หนีหนี ทำไงดีเนี่ยมันมันน่าจะกัดกร่อนบนก่อนบ้านแล้วค่อยลงมาข้างล่างแต่เราอยู่ผมมั่นใจว่าอยู่ตรงนี้ผมว่าปลอดภัย เนื่องจากว่ามันจะกัดก่อนบนก่อนแล้วก็ค่อยลงมาประมาณนั้นโอ้โห easy ว่ะเฮ้ย มีแต่คนจีนเยอะที่เขาจะทราบได้ พวกไอ้บนฟ้าไหมครับ
รอข้างล่างดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
ปลอดภัยใช่ปะผมคิดว่าผมผมจะไปพิชิตบนบนยอดเสาทุกคนเห็นไหม มันมีแสงออร่าแบบวิบวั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 บอยู่ข้างบนทุกคนประมาณนั้น อยากเห็นไหม มันจะขึ้นบนฟ้าทุกคน ทุกคนจะต้องบินได้นะครับ พี่ตูนกว่าจะเห็นคนไทยบินได้ เราก็ต้องทำได้ครับ ครับจัดเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดถ้าแบบถ้าแบบ ถ้าแบบน้ำท่วมผมผมไม่เกี่ยวนะ Pray for sick high น้ำท่วม พี่น้ำท่วม น้ำท่วม
ขึ้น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 
ขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงวิ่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 ง น้ำท่วม บินเลยบินเลยบินเลย ไม่น้ำท่วมเฮ้ยทุกคนน้ำท่วมตูนไปบนไปอีกไปอีกตูนไปอีก ยังก็ท่วมถึงแหละน้ำท่วมเนี่ย นี่มาวาตภัยไอ้วาตภัยนี่ใช่น้ำพี่ใช่ปะ แล้วเหรอเหรอ เอ้อุทกภัยสิน้ำอ่ะ โอ้รอดแหละยังไงก็รอดยังไงก็รอด ผมไม่ได้โอ้โหไปบนดีกว่าไปบนดีกว่าพิชิตบนยอด โอ้ยพิชิตบนยอดโอ้ยแม่ง ไอ้ตูนมึง เอาตายโอ้ gosh damn it ตายเลยเฮ้ย เฮ้ยตายเลยพี่ไอไม่อยู่ไหมเนี่ย พี่อาบตายแล้ว เหลือใครไม่ได้เหลือเหลือเหลือตุนมาเหลือตุนไป ยังเหลือตุนไป เฮ้ยโอ้โหไม่มีใครรอดเหลือรอดแค่สองคน เอาละครับทุกคนสำหรับคลิปในการเล่น Natural Disaster หรือเกมในตำนานที่ ก่อนสร้างผมจะไม่เกิดเลยทุกคนประมาณนั้นโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนตอนนี้เรามาเจอกับพี่อาร์มแล้วก็ไข่ตุ๋นนะครับเพราะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย